อยากถามเจ้า เขาช้อนบ่เจ้าได้ลูกนะ
อืม
บ่มีผู้ช้อนบ่แน่เห็นได้จังได๋ฉัน มันบ่คือกกม่วงกกเผากกมี่กกม่วงได
มันตก
ฮอดยามมันได้ได้
อืม
คนนี่ไผบ่ได้ช้อนได้ลูก นี่คือกันนี่ได้ลูกหนึ่งไผช้อนเรา ปดำนาบ่ว่าจะให้มีผู้ช้อนโอ้ย อันขี้ข้านเองอันนั้นน่ะ ตัวนี้นั่นนะบ่ทันได้คำ มานะเฮ้ย
อ๋อ
ห้องเอาผัวผัวอยู่จะอยู่นอก
กินข้าวบ่ห้องกินข้าวบ่
<laughs> กินข้าวตามเคยนะ
เออ
เห็นบ่อนอยู่ในโทรศัพท์ เจ้าหนาวคอยสามปีแล้วบ่ได้เวียกได้งานเอาบ่ได้ไหนๆเราอ่ะเบิดมือบ่เว้นจนสิตายแหละเจ็บแอวสิตายแหละเฮ็ดเวียกเลย เวียกกลางคืนโยเราอ่ะมันบ่เห็นนุ่งได้เราเฮ็ดกลางคืนนี่
เออ
อืม เตะผัวเห็นบ่ใช่
เออยายหน่อยเว้าอยู่
บ่จักหัวเวกกลางคืนผัว
เออเออเออ
น่า เห็นบ่
ว่าเราบ่ได้เวียกเนาะ
เราบ่ได้เวียกโหเราอ่ะคอยจนสิตายแล้วเฮ็ดเวียก
บ่แม่น
แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเราอ่ะ
เอ้า
นี่คือกันแล้ว บ่แล้ว คัน เอาน้องเช้าเพิ่นปีหน้านี่สิเอาเอ้ยเพิ่นเมื่อดำนานํ
เราดำหน้าบ่เป็นจังประจักแม่ค้าเด้
แต่พลังก็ยังเป็น
โอ้ <laughs> เราเคยดำหน้าอยู่บ่นี่
เชิญมันคนลาว ป๋าเทพอเมริกา
<laughs>
เออเจ้าเห็นแล้วบ่มันมันดำ
อื
อยู่บ้านนาโชค
ม เฮียนเอาเนาะตุจานเนาะ
มันบ่ได้เฮียน
เอาเฮ็ดได้ซะดำโลด
ผมจับก้าวเอา อัน แยกลงขี้ตุ่ม
โอ้ตะ
เขาเอาทางปลายมันแดกลงเลยได้ได้
คันว่า
เออเอาทั้งปลายมันแดดต้องเฮ็ดเป็นได้ได้นะ
เอากระเบิกงูแล้วเอา เอาปานว่า จะแนวบ่ได้เฮียนก็ยังได้ลูกเด้
ข่อยก็พังยากแล้วบัดเอาผัดน้อง
ไผ
อืม
สาว
เฮียนน่ะไผบอก
เอาเอื้อยไปดำนาว่ะ
บ่ ฟังก็จะถามเจ้า เขาช้อนบ่เจ้าได้ลูกนะ
อืม
บ่มีผู้ช้อนบ่แน่เห็นได้จังได๋ฉัน มันบ่คือกกม่วงกกเผากกมี่กกม่วงได
มันตก
ฮอดยามมันได้ได้
อืม
คนนี่ไผบ่ได้ช้อนได้ลูก นี่คือกันนี่ได้ลูกหนึ่งไผช้อนเรา ปดำนาบ่ว่าจะให้มีผู้ช้อนโอ้ย อันขี้ข้านเองอันนั้นน่ะ ตัวนี้นั่นนะบ่ทันได้คำ มานะเฮ้ย
อ๋อ
ห้องเอาผัวผัวอยู่จะอยู่นอก
กินข้าวบ่ห้องกินข้าวบ่
<laughs> กินข้าวตามเคยนะ
เออ
เห็นบ่อนอยู่ในโทรศัพท์ เจ้าหนาวคอยสามปีแล้วบ่ได้เวียกได้งานเอาบ่ได้ไหนๆเราอ่ะเบิดมือบ่เว้นจนสิตายแหละเจ็บแอวสิตายแหละเฮ็ดเวียกเลย เวียกกลางคืนโยเราอ่ะมันบ่เห็นนุ่งได้เราเฮ็ดกลางคืนนี่
โอ
อืม้ เตะผัวเห็นบ่ใช่
เออยายหน่อยเว้าอยู่
บ่จักหัวเวกกลางคืนผัว
เออเออเออ
น่า เห็นบ่
ว่าเราบ่ได้เวียกเนาะ
เราบ่ได้เวียกโหเราอ่ะคอยจนสิตายแล้วเฮ็ดเวียก
บ่แม่น
แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเราอ่ะ
เอ้า ลมเขาเด้อ
อืม
นี่คือกันเลย
เขาในเด้อ ฝนตก
ถามแนวอื่นเพราะว่าได้เบิด
ฝน
อืม บ่ได้เฮียน
บ่แห้งดอกเนาะ ทางฟ้า
แห้งได้
มันอันนั้นสว่างอยู่
อ่ะไปอัดตู้ห้องแม่
อันนี้แล้วคอยจงเอาไปใช้ต่อ
เอากินข้าวก็มากินเลย
พ้นตกวันนี้นะ คือห้องงัวแล้วหักใครอยู่วันนี้
อืมกินข้าวบ่ล่ะกินแล้วกินกินนี่
มันแล่นเขาไอ้
ก่อนแม่มันเปียกได้
อยากบอก อยากเข้ามั้ย
มัน มันแล่นเขาบนอัน
เขาห่มบ่
นั่นงัวแล้ว ฮะ อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บบ่ได้ของไข่บ่ให้มี ได้ผัวได้ผัวผู้ฮู้ได้สู้ให้ได้ผู้ผู้ดีเด้อ อืม นี่แหละคำว่าให้เจ้ามาเบิ่งค่อยมาเบิ่งเลยได้บัดนี้ได้เบิ่งเห็นหน้าเห็นตาเห็นเฮือนเห็นหน้าแล้วบัดนี้
เอาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอา
เป็นจะได้ตัวจาน
เป็นอะไร
อืม
แต่ค่อยน่ะเห็นแล้วผู้เจ้าผู้เจ้าบ่ทันเห็นข่อยแต่มื้ออื่นให้ผู้เจ้าเมื่อเบิ่งข่อย
อืม
บ่แล้ว
เอาเห็นได้ใช่
เห็นผู้แห้งก็ดีนั่งอยู่ดี
เห็นตัวจริงแล้วเนาะ
เห็นนะเห็น
อืม
โอ
คนเนาะบ่ทันเห็นเฮือน้เห็นชาน
โอ้เอาปั่น
เออก็มันมันทำสิได้เห็น
เดี๋ยวคันว่าในนั้นก็ยาดอกย่านเพราะว่าโอ้ยข่อยบ่เอาบ่ได้แล้วเพราะว่าพังไปซะก่อนข่อยบ่ทันเห็นเฮือนเจ้า บ่ทันเห็นนาเจ้า เห็นบอกข่อยว่าคันข่อยไปแล้วข่อยเอาได้เจ้าพังเบิ่งซะก่อนเพราะว่า คนข่อยจะเขาข่อยจะว่าคันว่าเจ้าตกลงแล้วข่อยสิมาขอข่อยว่า
อ้าวหูแล้วบู
บัดนี้ล่ะ ข่อยเห็นแล้วบัดนี้นะ
เข้ามาเข้ามาตรงมา
เห็นเบิดแล้วบัดนี้
แม่น ก็ บัวไกลไปไหนตรงมาแล้วตรงมาแล้วตรงมาแล้วขออยู่ริมทาง
ครอบครัวคนก็เห็นแล้ว เอื้อยคนก็เห็นแล้วลูกเล่าคนก็เห็นแล้วแม่ตู้นั่นคนก็เห็นแล้ว
ประมาณร้อยกว่าเมตร
เห็นเบิดแล้วบัดนี้
ตาเลย
ตรงมาแล้ว
เราเติมมาใจ
ไม่ใช่ว่าซื้อเบียร์แล้วมากินเบียร์
กินบัดบ่มีแนวอันนั้นเลยกินก็กินแล้วสิกินจะบ่เบียดนะใช้
กิน
ใช้เอาเขาขายไปเอานะแม่
นี่อยู่นอก
อืมไปเอา
นี่ก็
เอาเงินให้เขาเขาไปเอาอะไร
อืม
เขาขาย เอาเอาเป็นลางหมดแล้วเอาจาก
อืมเอาเป็นลางผลแล้วกินหลายคน
ไหนใช้หลายคนเท่าเฮานี่ สี่คนนี่
อีตัวมันส่องหน้าเบิ่งเจ้ามือเช้านั่นเด้
ไผ
เอาอีตัวมันส่องหน้าเบิ่งเจ้ามือเช้า
สิมาบ่ให้ได้บ่เถื่อน โอ้โห
ไม่ช่วยยังไง
สี่เหลี่ยมเพิ่นมาเพียงแม่
ลุงวะน่ะ
บินมาเพียงนักสี่เหลี่ยมมาสอบบังพัวบ่
โอ้พอดีว่าคนไปเฮ็ดให้นะ อย่าไปลอกไหนบัดนี้
ตัดตัดบ่หรือว่าที่ไหน
มาจอบของครัวอยากตัวมา
มาจอบบังพัวแล้ว
ใช้อันนั้นผู้ใดอันนั้น
ไปแล้วไปแล้ว
แม่มันเข้ามาเหรอ
ผู้ใดมาจอบผัวนะ
ไปแล้วโอ้
อันผู้เราไปกินนะ ไม่ใช้ผัวเรานะ
มาแล้วแม่เออแล้วมากินข้าวน้ำกันนะแม่
เนาะ
สบายดี
ไม่ใช้อันไม่ใช้ผัวเราอ่ะ
เจ้าเขาแล้วเป็นอ้ายข่อยบ่จัก
แม่โตได้ไป
บ่ได้ฮู้จักฮอดเจ้าเห็นบ่ไปหั่น
ยักปีใช่เจ้านะ
สามสิบ
อืม
สามสิบห้า
อันเราแล่นไปได้อันบ่นั้น
น่ะได้เฮาสามปี
หมู่เจ้าชึงอยู่นั่น
ฮะ
เห็นบ่
ฮะ
เราแล่นไปนิดน้อยช่อนรถเราไปนั่น ตอนนั้นอยู่ในห้านนั่น
จากแล้วเนาะผมคงว่าให้เจ้าโทรเจ้าบันแลนไก่
คอยนั้นเลี้ยวเห็นแล้วคอยว่าแม่นแล้วนี่ เออกายคอยไปคอยมาออกมาพี่แล้ว คอยนั่งท่าอยู่พี่
โอ้คง
เราลบไปอีกที่ช่องเราจะห้องเอาคอยไปเราเอามือเราเอาแล้ว
เอาออกไปหับเลย
คอยหักบ่หานเว้า
อ่าไปนี่ไหมครับ
ไปซื้อขนม
คอยนั้น
เออ
บ่จื้อเราอันจื้อดู
ไปนะไปซื้อขนม
เอาตังค์มาแล้วนั่ง
จื้อหน้าเรานี่
เบานะนั่ง ตัง
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ไปใส่ปลาหน่อยพอจะได้ลูก
เหือแตกเหือแตนไม่ได้เห็ดมาคันเนาะ
อัน เท่าไรเบียร์นั่น
บ่ฮู้
เอาแล้วบ่ฮู้ พอสิว่าเฮ้ย บ่เจือด
โดย
กินเบียร์จะบ่สิกินบ่
อะไรแล้วแต่ประตูแล้ว
เอาแล้วเว้าไปนั่นกินกินผู้เดียวเฮาก็บ่กินได้กินนำกันนำกันเด้อ คือเฮาชื่ออยู่ในอันนั้นก็เบิ่งเท่าใดก็สองแสน แสนปลายนะแสนเช้าบ่
โอ้ยเบียร์เวียดแม่นและเบียร์เวียดเขากินเบียร์ลาว
กินเบียร์ลาวอีก เอาเอาของฝรั่งใช่ไป
เบียร์ลาวแม่นคนเวียด
อยู่ฝรั่งอยู่
เออของฝรั่ง
เอาแล้วของเบียร์ลาวหลายปานใด
เอาขวดหนึ่งสามสาวพันเบาะดำ
โอ้ย
ว้าวดอกกวดเบียร์ชาวพันธุ์ไปจะไปกินวะ
ล้าง
แม่นละตุจาน
เนาะ
ประตูเอาเป็นล้างหมดหรอวะประตูฮะ
ล้างล้างหนึ่งสอง
เออ
เอาเป็นล้าง
ล้าง
เมื่อ
หมดได้
หนึ่งสอง
ได้อยู่บ่
ประตู
แสนไป
ตุจาน
ฮะ
เจ้าจีขับรถได้อยู่บ่นี่
ล้างหนึ่งสองแสนไป
บ่ได้ก็นอนเฮือนบ่เจอนี่แหละย่างยังมื้อนี้มื้ออื่นยังมือ
บ่เจอนะเมื่อเด้อ
บ่ได้นอนบ่ได้
อ่ะ
คันเมาแห้งหลายกะคอยสิป้ารถอยู่เฮือนบ่เจือนละ
เออได้ได้ชอบน้ำเจ้า
เมื่อกับเจ้า
ป้านี่เลย
หรือว่า
เออป้า
หรือว่า
ป้าเงิน
นี้ก็ได้
เมื่อ
ผู้ชาวนี่เลย
กับบ่เจือนก็ได้
เออสอดก็บ่เจิดเมื่อมื้อนี้นะ
อืมอืมบ่ได้ยากดอก
เอาเป็นล่างบ่เอาเครื่องล่างก็ได้บ่ตุจาน
บ่เอาเป็นรางนะเอาไปยังเป็นราง
เอาเครื่องล่างบ่
บ่บ่กินบ่เบิด
โอ้ยันเจ้า ขี่รถ
เอามัน
เมาได้เจ้าเฮาน่ะมันนั่น
เมาไปบ่ได้อะ
แม่น
อยู่
เอาไปซื้อ
เอาจะเอาท้องแขนละยา ที่ถือกันกวดหนึ่งเท่าใดก็ตาม ที่ ที่ถือผู้ละกวดกระยาคนนั่นนี่นะ
ซื้อในหมักโม่มาเก็ตน้ำ
บ่เอาหลาย
หน้าตา
เออกำมาเหลือก็ชื่อมักมูในแม่ตู้วะ
อืมมาเก็บเลยคือเก่าหาแล้ว
อ่าคนไหนน่ะประตู
ฮะ
ผู้สาวน่ะ
เอาหันเด้อุ้มลูกนะ
โอ้ผู้นั้นเนาะ
อืม หรือว่าผู้นี้ก็ได้เอ้ยกับน้องนี่สิเอาเบิดทั้งสองนี่
เอาแล้ว
เอาแล
ไปบ่ได้ได้
้ว
คุ้มอยู่นะนะคอยชามร้อยปลายพุ่น
ทางนี้คือแม่เฒ่าเนาะทางนี้เนาะ
ปีหนึ่งนั่น
โดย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 
หมู่เจ้าสิกินมื้อนึงจักเทื่อเอ้ยกับน้องหมู่เจ้านั่น
หน้าก็บ่ได้ หน้าก็บ่ได้เฮ็ดเอาเมื่อกันเนาะ
น้าก็บ่ได้เฮ็ดคอยจ้างให้อีก
จ้างอีกแต่ละปีเมียบ่ได้ดำ
เฮือนกระชองหลังเอ้ยอยู่หลังหนึ่งน้องอยู่หลังหนึ่ง เออ เพื่อนค่อยนี่ก็ดีบ่ได้ยาก ปัดเฮ็ดได้แล้วแล้วก็ให้
เออ
แบ่งให้คนละลังเลยประตู
น้องกัน ร้อยร้อยห้าสิบให้เอื้อยร้อยห้าสิบ
ประตู
ฮะ
แบ่งให้คนละลังเลยบ่
เฮือนก็ให้เฮือ
แล้ว
คนละหลัง
หลังตั้งลำ
อืม
หลังต่ำหลังสูงอัน
เออ
แต่
นี้
ลังตามลังสูงนั่นแหละมาแบ่งให้
แต่หกโมง
ไผสิอยู่หลังใดก็อยู่
คนละลังเลยอย่างวะ
แต่หกโมง
เราเอานะ
เออ
มันบ่
เออเด้อ
หกโมงละ ไปฮอดสิบสองโมงค่อยก็นอนบ้านต่ำ แต่สิบสองโมงหาหกโมงเช้าค่อยก็นอนบ้านสูง ไม่ขาดนะ
คอยได้ยินแต่เขาเว่าอยู่คอยได้ยินอยู่เขายันนะเจ้านี่แล้วแถวบ้านนั่นนะฮะ
บ้านใดเนาะ
ที่แถวนี้
เป็นอย่างอะไรเขาว่าไหนนะ
เขาว่าเอาเมียน้อยนี่แล้ว
กูเอาไม่น้อย
อืม
เอาก็แม่นแล้วเท่าเท่าพายเนาะ
บ้านไหนบ้านไหน
แถวแถวแถวบ้าน
น่าน่าจะเป็น
ฮะนี่ปะ
ประตูพายแหละ
เออ
น่าจะเป็นตู้พายแหละ
ตู้พายนะแม่นแล้วเอาเมียน้อยนี่แหละนั่น
โอ้คิดว่าบ้านใกล้ๆแถวนี้นะ
เมียเรา
เออ บ้าน
อายุชิบหกสิบเจ็ดปีได้นั่นเท่านั้นได้
เออแถวแถวบ้านทงเปือยทงหยังบอกบ้านอีสัง
มาฮอด ผู้สาวเป็นทีเรียบร้อยพี่
บ่
โอ
น้องเอ้ย
บ่นี่นะบ้านชีวิไลนี่บ้านเราเอาแล้ว
้
หรือมันให้ชื่ออันขนมให้น้อยนี่เนาะ
นี่
ในใช้เขาขายอยู่ใกล้นี่นะ
เออเจ้าหน่อยให้ลูกให้หลานไปซื้อให้
ขนมนั่น ไปชื่อมาให้น้อยเนี่ยนะ
นี่อยู่ในนี้
เอาเอาเงินนี่
อัน
เอาขนมมาให้มันก่อน
บ่ไม่เท่า อันพ่อเท่าเราก็แล่นมาพี่อยู่บ่ว่าหันเห็นอยู่บ่
ไป
มือนี่นะแล้วว่าเราแล่นผ่านมาอยู่แล้วอ่ะ
พูด พูดตัดผมนั่นผู้
บ่เห็น
ผู้ตัดผมมันเด้
เฒ่านี่
มื้อนี้เห็นวานนี่วานนี่แหละเห็นมื้อนี้
บ่เฮ็ดเฮามื้อนี้เรามาอยู่เราว่าเห็นเพิ่นอยู่ในเฮือนเต็มจะเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
บ่
เพิ่นแล่นผ่านหั่นน่ะเพิ่น
โอ้ยจักว่าตอนเฮาห่อกระต้มเฮาก็จัก
จักแล้ว
เฮาบ่ได้เน้น หามื้อวานนี่ละมา
ถ้าประจำในเฮือนนี่แล้ว
เออ
ลูกหลานเขาตัดเลยโทรเอาโลด
อืม
อืม
เราก็บ้าเลยแหละ
โดยโดย
พอเท่าเจ้าบอก
แม่นแม่นแม่น
เออ
เท่าพ้นนั่นแล้วอันนั้นน่ะ
แต่ว่าเจิดเนาะ
อืม
อืม ธรรมดาบ่เจิดได้เมียไก่อหลี
ก็บ่ไกลปานใดไปฮอด
ข่อยมาครั้งแรกแล้วบ่เจิดได้นี่
เดี๋ยวเมียบ้านมึงวะสิ
เนาะ
มึงว่า
ตอนเบิ่งว่าน้องผือละเมียเพิ่น
แต่เก่าบึงว่านี่ สร้างบังไฟได้แต่เก่าเนาะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็สร้างเมืองไทย
เพราะว่าบ้านข่อยมาเอาแต่เก่ามีแต่
อืมแม่น
ผู้นี้บ้าน
อยู่บึง
แม่นแม่น
เมืองว่า
ว่าได้
แม่นแม่น
เมียผู้นี้วัดเมียคอยบัดอยู่น้องแฉงน้องแฉงรอดนี่นะ
มันหลายทางเลยประมาณหกเจ็ดทายพุ่นละบ้านเขาผลิตเมืองไทย
โอ้ บึงว่านี่คือว่าดังเด้อบังไฟ
ฮะ
บังไฟวะ อยู่บึงว่า
ใช่แหละ
หึ
แล้วตานั่นอยู่ใช่แหละ
จักเด้
เด้ลูกสาวหั่นน่ะตุจานนี่น่ะ
บ่แล้วจะให้เราเอาเงินไปให้ชื่อขนมใหม่หน่อย
นี่นี่เจ้าก็ให้ลูกนี่เด้ แล้วลูกก็
เออ
ชวนได้ไปเลย
เอาไปให้แม่ชื่อขนมมาไปลูกไป
เอ
แล่นแล่น
ใจก่อนลูกทุญาขอบใจ
าฝุด
เอาไหมเอาไหมบ่เอาเลยนี่
ให้ลูกสาวแล้วพี่น้องเอ้ยพูด
ทุญาขอบใจเป็นบอก
เออมันได้ มันยางไปแล้วพุ่นเนาะ
แม่น
ใจ
อ่าตัว
เป็นได้ตู้บ้านนี้มาฮอด
ฮะ
เฮือนผู้ชายผู้สาวเออดีใจเนาะบ้านนี้เนาะดีใจบ่
เห็นแล้วบัดนี้ เห็นโตจริงโต ฮะ โอ้ก็ดีใจแล้วบ่เฮ้ยว้าวเนาะ
เนาะแม่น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 
อืม
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ้านนี้เออเห็นกับหูกับตาแล้ว
เออ อ๋อเรียบร้อยแล้วบัดนี้เห็นคักแล้วบัดนี้ บ่น้อยมกตำใจแล้วบัดนี้นะเห็นแล้ว เห็นตัวจริงแล้วบัดนี้
เออ
<coughs> อันนี้เอาเงินให้น้อยไปซื้อขนม นะใช้เด็กน้อยอันนั้นคือว่าไปน้ำมัน อันนั้นแหละ ไปน้ำป้ามันเลยอันนี้บ่ว่ามันเป็นลิ้นเฮือนป้าเฮือนป้านั่นนี่บ่
เออ
ป้าผู้นี้บ่
ป้าป้า
เอ
อีกคนเพื่อนอันนี้
อ
ไปแม่พาไปไป
เพื่อนอ้ายเฮานี่
อะไรเนี่ยกินยังน่ะ
นั่นแหละจังหวะ
ลูกอ้ายเฮา
มันยังกันน่ะ
กาแฟกาแฟมันกาแฟ
กินกาแฟเอาแล้ว
กินบ่ได้ดอก
กินน้อยกาแฟ
บ่มันเห็นถุงมันมันถุงอย่างมันก็
แม่นี่ก็พอแล้ว
แมงวันถ่ายลูกไปวี
ยังแห่น
อัน
ให้เพิ่นอิ่มก็ไปเที่ยว
อันนี้มาในเฮือนนี่เบิดบ่นี่นะ
แม่น
ไม่ใช้อันลูกมันน่ะให้แน่จักโต
เขาเอาไปเบิดแล้วจงไว้ตัวเดียุว
เอาก ย ยังตัวเดียวนี่แม่นบ่ ให้ใช่เด้อ
เอาอีกแล้ว
ให้ชะตัวนี้นะ
เป็นตะแพงแถวลายเสือขักอะไรวะเลยเอาเมีย
บ่ มีอยู่ดอกเอาแนวเอามาให้นั่น เดี๋ยวไก่มาให้ ผมมีมามาช่องโตผู้ที่ชุบมาเห็นหน้านั่น มันละเมื่อนำเขาฉัน โตทึกใหญ่นั่นช้ำนี้เหรอ บัดเมื่อถามมันเขาว่า มันบ่เห็นเขาว่าแค่ก็เห็นหรอกย่านเขาแลกกันเวียดไปเอาอันนั้นนั่น แลกนั่นนำเวียดโอ้ยชอด
เอาเก่งๆเด้อนี่
อืม
เอาเก่งๆ แม่ละเจ็ดแม่ละแปดพวกเขาให้คนเบิด
ปาโถ
เอาจงไว้ตัวเดียวนี่
เดี๋ยวไก่มาให้ดอก
นุ่งหรือบ่ ไอ้จิบ
จักช่องแม่มาแม่ให้เลี้ยงนี่
ไต่ แม่น ไต่มาแต่หนทาง
อยากได้เพิ่นเขาว่าเพิ่นสิเมื่อสิอยู่นำเมื่ออยู่นำนั่น
แล้วก็มาต่อนี่
แล้วแต่ล้มกันเองเด้
ล้มแล้วเราว่าให้เจ้านำมาเบิ่งหน้าเบิ่งตา
อ
อืมโอ้
คอยนำบ่ติบ่ทาน
แม่เฒ่าก็สิว่าได้บาดนี่นะ
ผัว
อ่าถาม
ผัวเก่าคอยกระเท้า
บ่แม่เฒ่า
ว้าย
เราอ่ะ
บริตีดอกอันนี้ก็แล้วแต่ล
อืม
อืมโดยโดยูโดยโดย
ก
ไม่เท่าแล้วแต่ลูกแล้ว
ของ ของลูกเป็นผู้อยู่ผู้นอนนำเนาะ
บังคับบ่ได้เด้เนาะ
โดยโดย
หากคอยนั้น คอยนำบ่ได้มาชูได้กันเอานั่น ฐานะคอยนั้น มันพอแล้ว กับเมื่ออยู่กับบ่แม่นว่า สิได้ให้เฮ็ดให้ชนะดอกบ่เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหานั่นหานี่ รถเราก็ขับได้ไปเป็นวันนี้นั่นมื้อเช้ามาก็แล่นออกไปตลาด
อืม
ซื้อแนวมากิน นี่นะ
นี่สบายบัดนี้เนาะเราขับรถเป็นเนาะ
เออ ค่อยว่าเดี๋ยวนี้หันค่อยเว้าแล้วนำลาวนี่ ค่อยจะ ค่อยสิไปขอเจ้าได้บ่ เอ้า บ่ได้เราว่ามาเบิ่งให้ค่อยเบิ่งเจ้าซะก่อน ไปหาเจ้าบ่เอาเด้ จักไผบ่เอาค่อยนำบ่ติเราอ่ะคะแนนเจ้ามาเบิ่งซะก่อนนะนะเดี๋ยวค่อยจังว่ามา
เออ
ว่าสิบ่ได้มาได้มื้อนี้ได้มาพ่อเบาแพทย์น้อยแพทย์น้อยไปนาไปมื้อนี้นะลุงจานพ่อ ไปตู้ไปพ่อเลยมานะตะกี้ค่อยว่ามื้ออื่น
โยก็เว้าอยู่บ้านเนี่ยเพิ่นว่ามื้ออื่นเมื่อวานเมื่อวานไปหาเพิ่นอยู่
เออ
แม่น
บ่เจือดนี่ก็ไปวัน
เพิ่นเลยบ่ได้เตรียมหยังเด้ตุจาน
อืม
พบเพิ่นอยู่ทางเด้
ชี้นะก็ชีวาเนี่ยเนี่ย โอ้ดอกไผ่นี่ขาดแล้วบ่เฮ้ยไม่ใช่ขาดเลยเนาะ
อ่านแล้ว
ขาดเบิดแล้ว
ควรจะได้ไม่ใช่อันอันนั้นน่ะเนาะอันง่วงง่วงช้างคอยนะ จำเป็นผู้นี้มันราคาแล้วตัวนั้นน่ะ ตัวเก่าน่ะ ที่เอาที่เอาไปอ้างเอาอัน บัดเมื่อน่ะ ให้เขาเอาให้ให้จำนี่นะ
อืม
มันพอดีอันง่วงช้างเด้
เอาไปบอกให้ทางเขาชื่อทางเขาเอาให้ได้เนาะ
เออมันเขาเขาจะหูจักนี่นี่มีบ่กันนะ
อืม
สบายสกตาเมียนก่อน
ก็เอาตัวอย่างไปให้เขาเบิ่ง
เออ
ตัวอย่างตัวอย่าง
นะฉัน แม่น
มันทำนี่เลยเนาะ
สบายหวะ
อืมก็สำคัญเลยเนาะตู้ของตู้นี่
ฮะ
สำคัญเลยเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปให้เขาเบิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวๆไหลแม่ได้บ่
เด้
ฮะ
เทิด
อแบ่
เห็นบ่ฮะ
เฮ็ดอะไรบัดนี่
นี่
มันมันเห็นพักนะฮันแล้ว
เฮ็ดอะไรบัด
อ่าโตแม่ใหญ่ซ้ำ
เออจะน้อยมันมามันจมไปเมียน
อืม เชือกใหญ่ อันเขา
แม่เถิกใหญ่เนาะ
ยืมอ้ายยืมอ้ายเขาเราขายเลยตัวหนึ่งของเรา
ให้เท่าไรแล้วนี่
โอ
อ้ายครับผม้มานอนในนี่
พอพันธุ์บ่เอาพอพันธุ์มา
เออ
เออยืมน้ำลาว
ยืดยืมมาฉ่ำ
เออ
มาทำ
เป็นพอพันเนาะ
เป็นพอพันธุ์
เราขายตัวหนึ่งได้สองล้านตัวเดียว
อ
เอื อ
ม มันใหญ่เลย
หมูมัน
มันใหญ่ไหมละ
มาลินเด้อถ้าแปลงเด้อมาลินเด้อ
<coughs> บ่ยังดอกคันว่า สายนิ่งชายแน่นมันฮอดมันถึงกันเลยกันได้
ต้องเบิ่งลายมือเลยนะตุจานเลย
เออ
ว่าจะได้เป็นแน่นกันอยู่บ่
เออ
เออ
มื้อนี้นะ
มันยืนใจแน่นเนาะ
ลาวนี่มีชำนี้บ่หนึ่งได้ ลาวนี่มีชำนี้บ่หนึ่ง
น้ำนี่เพิ่นก็ไปปัวอยู่เด้ยังบ่ทันได้จบสามชิ้นบ่
เออเออเออ
ตุจานเว้าถูกเสียบ่นี่จักเฉยเนาะสมมาเป็นหมออีหลี้
โอ ยแต่ย่างกายเห็นบ่ไอ้นายบ้านโคกมื้อนั้นน่ะ
เออ
แล้วว่า เห็นได้เจ้าจะฮู้จักคักแท้เนาะเราว่า
แม่นอีหลีเนาะตุจานเนาะ
โอ้ยว่ะ อืม
แม่นดีเลยตุจาน
แล้วก็แล้วก็เว่าถืออีหลีเลยเนาะ
ก็แม่นลีแล้ว
ถูก
เอาอีนายค่อยไปเบิ่งมื้อนั้นเด้ ไอ้นายอัน ยังก็พองมาทองมา
เอาบ่เว้าชื่อเพิ่นเที่ย
เออ
เดี๋ยวมันสิไอ้นั่นเนาะ
นั่นแหละผู้นั่นแหละ
ร้านเฮานี่
เจ้าเห็นคักเลยเนาะเหรอ
ร้านเฮาผู้ในลูกอีลูกสาวหลานนี่ก็เลี้ยงยากๆมัน
อืม
อืม
เป็นป้างกินเลือดบ่หรือว่าแนวใดนี่
อืม
เดี๋ยวจะใช้เลือดได้คนนี้
ชวางชวางกินเลือด
อืม
ป้างก็กินชวางก็กิน อืมกันป้างนั่นชวนหลายนั่น มันอยากเกิดใส่คอ
ปัวเป็นสิบกว่าหมออะไรก็ยังบ่ดี
อ่า บ่ดีดอกกับบ่ฆ่าช่วงนั่น แล้วโลด
ขาก็ขาไปปัวขาขาไปหอดปักศอกปั้กเซ่พวก
โอ ยข่าว อันผู้ฆ่าเนาะเขาเห็นแนวไหน
เขา
เป่าบ่
ทั้งเป่าทั้งเอาน้ำมนต์ให้กินทั้งเอา
เอาโกย ค่อยนั่นชักเข้ากระโตโลดจืดโลด เครื่องค่อยนั่น ค่อยมีนวดอันจืด เล็กกันจานค่อยนี่
โอ้ตุตุจานก็ปัวได้เนาะตุจานเนาะ
ตุบตุบตุบ โอ้ย
อืม
นี่บ้านโนนหังอ่ะดิอีนายนั่น เจ็ดผัวแหละ คนงามลีไหน ไผเห็นก็มักรถอีนายนั่น เราว่าคันไผบ่ยันตายแล้วเอารถเราเอาข่อย
เอาแล้ว
เราว่าปานนั้นเลย คือกันกับผู้ข่อยว่าบ้านโคกหั่นแหละ บ้านโคกพะวายนั่นแหละ
อืมๆ
ข่อยว่าเจ้าบ่ฆ่าออก ผัวเจ้าเอาเป็นร้อยก็เบิดตายก็ยามันแล้วเขาตายเราอ่ะ
อืม
อ้าวไผตายดีเนาะ ไผตายก็บ่ดีแล้ว เขามักเขาหักเจ้าแล้วเขาจะมาเอาเจ้านะ มันเอาเขาเอาเจ้าแล้วเจ้าเขามันตาย มันก็บ่คักแล้วเห็นว่าหยังก็ดี
อะไรฝนตกได้บาด
เขาคุยเด้เอาอาหารโต๊ะเขาคุณลูก
เป็นในนั้นดอกบ่แม่นหยังดอก
ฝนตก
ตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หามเขาเอาเขาเมียนซะบนนี้
ตาเมือพอแห้ง
ไผเสีย
นี่จ้ะ
แหน่ตุ
ตาย
ง่ายทีได้บาด
จานเนาะ
เรื่องคน
ได้
ที่แล้ว
แต่เพื่อมันที่ซอดก็เติมนึงแล้วเป็นโฮมมะขามเนาะ
คันมาบัดเอาผลมานำเนาะแถวเนาะ
แม่น
<laughs>
เออเอาผลมานำเอาผลมานำแล้วแถวนี่
เออมา
กกขามกกนี้ก็แบบอนุรักษ์ไปเลยเนาะไม่เท่าเนาะบ่ตัดทีมเลยเนาะ
ความชุ่มเย็น
เมียนเลยได้
อืม
เอาเมียนเลยเด้อ
โดยๆๆไว้แล้ว
บ่บ่เอาเมียนบ่อันนั้น
แต่คอยยังน้อยปีนี้งามันได้ให้เป็นตูดเป็นตูดนี่งามันเตื้อลงที่ดินอยู่นี่เด้
บ่กินยากินแล้ว
จักสิแม่นจักปีแล้วเนาะกกขามนี่ก็เนาะ
เจ้านั้น
ลาย
ได้อัน กว้างอะไรเนาะ
คุณแล้วผู้ก็หอดรักไฟผ่า
อันนั้นเลยจ้ะว่ากว้างอะไร จำนี่ก็ธรรมดาแล้วนี่
ห้ามเขาพูดหาพูดห้ามเขาพูดที่เปียก
อืมก็กำลังอืม
โอ้ยมันบ่ทันตกดอก
มันตกแล้วตู้
อืม
แต่ว่ามันเพื่อมันที่ซอดมันเติมนึงแล้วมันเป็นใบมะขาม
ตกแล้วพุ่น แล้วก็ทีพุ่น
อืม อืม
บ่ตู้ ในได้บาทเนี่ยมาคุยกับแม่เฒ่าเป็นอะไรแม่เฒ่าตกลงในได้บาทเนี่ยตู้
จักแล้วเนาะ
ท่านได้ตกลงโอเคกันไปเด้อถ้าทำลูกทำเต้าก่อนเฮาก็ได้
อื มโดยโดย
อืม
ทั้งแม่เฒ่าหรือว่าแม่ยายนี่เพิ่นสุดแล้วแต่ลูกเด้อบ่เติด
อืมโดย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 
แม่นเพิ่นสิตัดสินใจแทนบ่ได้นะกินยาตามคนไข้บ่ได้เดะเนาะ
แมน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 เนาะเอาตามลูกเนาะแมนแมนแมน
เฮาก็ค่อยเฮ็ดแบบว่าน้ำชิมชายเข้าไปนี่แหละว่าไปสิ เออ
<laughs>
ฟังไปนี่แหละว่า
เออน
น้ำซึม
กันว่าจะเข้าไปซื้อเลยก็บ่ได้เนาะตู้
ะ
บ่ได้
เนาะ
เอา
น้ำซึมทรายเนาะตุจาน
ไว้หลายมันก็เกินไปโพด
อืม
เฮาก็ได้ทำใจบ่ได้ได้จัก สิเลวใดแนวใดเนาะ
เออ
สิกิ
ต้องว่า
สิกินยาตามคนไข้ก็บ่ได้เนาะ
เออ
แม่นความเห็นเห็นบ่
ยังขี้ไล่ก็ฟังมึงลูกว่าว่าเป็นเดือนก่อนลูกว่าเออพร้อมแล้ว แล้วแต่ลูก
อืม
บ่ได้ซีบ่ได้หีดอก
โดยโดย
เออ
ไปพูนเข้าในพูน
ไปพุ่นบ่
แบบว่าผู้เป็นแม่เป็นนั่นก็จะให้ลูกมีความสุขเนาะแม่
อืม ไป
เอ
เฒ่าเนาะแม่นแม่นแม่น
เอามาไหนพุ่นเด้อ
อ
โอ้ยบ่ได้พาเด้อ
ไปได้บาทนี่ได้
อันนี้มาไหนใช่ไหม